สวัสดีครับ ผม ohmchusin นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Marketing 5.0 นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ Marketing 5.0 นะครับของ Philip Kotler นะครับ ผมจะมาพูดในบทหนึ่งนะครับของ Marketing 5.0 นะครับ เป็นบทที่2นะครับที่เกี่ยวกับ Generations นะครับ แล้วก็ยุคนะครับ Marketing 5.0 ว่ามันมี evolution หรือว่าวิทยาเขาเรียกว่าอะไร วิวัฒนาการevolution หรือวิวัฒนาการของนะครับการตลาด แบบ 5.0 อย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามากันเลย โอเคไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะมาดูนะครับ คลิปนี้ Marketing 5.0 นะครับ อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆทุกสัปดาห์นะครับ วันเสาร์ตอนเที่ยงนั่นเองนะครับ โอเค Marketing 5.0 นะครับเขาพูดบทที่2เนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นบทที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับเขาพูดนะครับ Philip Kotler เนี่ยเป็นเหมือนบิดาแห่งการตลาดนะครับ ในยุคต่างๆ เขาเขียน หนังสือหลาย ๆ เล่มนะครับ ที่เกี่ยวกับการตลาดต่างๆ มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เขาได้ให้คำขยายความของ ในแต่ละยุคนะครับ ในแต่ละยุคว่าในแต่ละยุคของตัว ช่วงอายุของคนนะครับ กับนิยามนะครับ แล้วก็แบรนด์ที่เน้น ในด้านต่างๆเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเขาเปรียบนะครับเป็น 5 ยุคด้วยกันนะครับ 5 ยุคนี้มีตั้งแต่ยุค Baby Boomer นะครับ ก็จะเป็นยุคแบบ ป้าม้าเราละนะครับ เป็นรุ่นแบบป้าม้าเรานะครับ อายุแบบ 60 ขึ้นไปนะครับ Generation X นะครับ Generation Y Generation Z นะครับ แล้วก็ Alpha นะครับ Gen Alpha นะเป็นเด็กๆนะครับ คำนิยามของแต่ละ generation นะครับตั้งแต่ช่วงอายุของคนนะครับคำนิยามของ Philip Kotler นะครับเขาให้คำนิยามของ Baby Boomer ว่ามันเป็น generation นะครับหรือรุ่นที่มันเป็นขุมทรัพย์ของพลังเศรษฐกิจเลยนะครับรุ่น Baby Boomer เนี่ยเขาจะมี finance power เหมือนมี power ของการใช้เงินค่อนข้างเยอะเพราะเขาสั่งสมเงินของเขามาเกือบทั้งชีวิตแล้วอะนะครับเขา60 ขึ้นไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น เขาให้คำนิยามว่า ก็เลยเป็นขุมทรัพย์พลังแห่งเศรษฐกิจนะครับขุมทรัพย์พลังเศรษฐกิจนะครับแต่นะครับพอ แต่ขุมทรัพย์นี้กำลังจะโรยราลงไปครับเพราะว่าเขาก็จะแก่ตัวลงนะครับเป็นช่วงแบบวัยสูงอายุ นะครับก็ต้องมี save บ้างใช่ไหม แล้วก็ generation ต่างๆเนี่ยกำลังก็เริ่มมานะ Gen Z Gen X Gen Y Gen Z Gen Alpha เนี่ยก็เริ่มมาละเพราะฉะนั้น เขาก็ยังเป็น ขุมทรัพย์พลังทางเศรษฐกิจครับแต่ว่าเขากำลังจะ นิยามของเขาก็คือก็กำลังจะเลื่องโรยไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามี generation ใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาแล้ว โอเคนะครับ ต่อไปนะครับของ Generation X หรือรุ่น Generation X นะครับ รุ่น Generation X เนี่ยเขาให้คำนิยามของ Generation X ว่าผู้นำ ของลูกคนกลางครับ เขาบอกว่า Generation X เป็นลูกคนกลาง สังเกตป่าว่า เขาจะอยู่ในช่วงระหว่าง Baby Boomer กับ Generation Y หรือ Millennials ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเป็นลูกคนกลางนะครับช่วงนี้ก็คือจะเป็น คนที่ younger นะครับ younger มาจาก Baby Boomer แบบอายุ 40 อะไรประมาณนี้นะครับ 40 กว่าๆซึ่งตอนนี้เขาอาจจะเป็นผู้บริหารแบบ CEO ของบริษัทแล้ว เป็นแบบ senior management นะครับของบริษัทนะครับ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ 40 up ก็โอ้ค่อนข้างมีฐานะนะกำลังพอดีเลยกำลังพอดีเลยเขาบอกเป็นลูกคนกลาง โอเคนะครับ generation ต่อไปนะครับ เป็น generation ประมาณของผมแล้วนะครับ ก็ 30 up ขึ้นไป 30 กว่าๆนะครับเขา generation นี้จริงๆ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า millennials โอเคป่ะ millennials นะครับ generation millennials หรือmillennials นั่นเอง โอเค นิยามของ generation Y หรือ millennials เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเป็นคนที่แบบขี้สงสัย เริ่ม ค่อนข้างโซเชียลมีเดียระดับหนึ่งแล้วนะครับ สามารถใช้โซเชียลมีเดียได้ค่อนข้างคล่องนะครับ คล่องคล่องไม่ใช่รอเรือคล่องนะฮะ แต่ว่าก็ไม่เก่งเท่า Generation Z เพราะว่า Generation Z เขาบอกว่าเป็นดิจิทัลแก่กำเนิด คือเกิดขึ้นมาก็สามารถเล่นนะครับ iPad ได้เลยนะครับ Generation Z พวกนี้นะครับเป็น Generation ที่ อายุแบบ 20 ต้นๆนะฮะแล้วก็แบบ 10 ปลายๆด้วยซ้ำนะครับ Generation Z ก็เป็นเด็กๆนะครับ เด็กๆ ซึ่งแบบ Digital Native มาก โตมากับโซเชียลมีเดียโตมากับ iPad นะครับ เป็น Mobile First นะครับ Mobile First หมายความว่าใช้โทรศัพท์มือถือเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ Internet Penetration ตอนนี้ที่ Generation Z เกิดขึ้นมาก็ ค่อนข้างเยอะค่อนข้างนั่นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเป็นคำนิยามของ Generation Z คือ Digital โดยกำเนิด หรือเขาเรียกว่า Digital Natives นั่นเอง โอเค ภาษาอังกฤษนะครับ เจนต่อมา เป็นลูกเขาบอกเป็นลูกของ Generation Y ละนะครับ เป็นลูกของคนที่ประมาณ 30 up ละเป็นทายาทของ Gen Z Gen Y นะครับ หรือ Gen Millennials นั่นเองเขาเรียกว่า Gen Alpha Gen Alpha ก็ตอนนี้เป็นเด็กๆอยู่นะครับ เด็กๆแต่เกิดขึ้นมาครับเขาสามารถเด็กบางคนนะอยู่สังเกตเนาะเปิดเนาะเปิดขึ้นมาเขาสามารถเปิด YouTube ได้เองแล้วอ่ะGeneration พวกนี้คือ Super Digital Native คือเกิดมาก็ นะฮะมีมือถือเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วเปิด YouTube เป็นแล้วเรียบร้อยนะครับ Gen Alpha ก็ เป็น Super Digital Native แล้วกันคือขั้นกว่าของ Generation Z นั่นเองนะครับก็เป็นนิยามนะครับ5รุ่นนิยามของ Philip Kotler นั่นเองนะครับแล้วเขาบอกว่าแต่ละรุ่นนะครับแต่ละรุ่น เขาจะมีแบรนด์ที่ ความหมายที่แต่ละ generation เนี่ยเขานิยามความหมายของแบรนด์ต่างๆแบรนด์ที่เขาซื้อของที่เขาใช้บริการต่างๆเนาะเขานิยามแบบไหนนะครับพวก Generation Z Generation X Generation Y นะครับหรือ Millennials เขาบอกว่า คนพวกนี้3 gen เนี้ยเขาบอกว่าเขาจะมองแบรนด์ที่ ติดตลาดแล้ว ติดตลาดแล้วเช่นผมยกตัวอย่างนะKFC McDonald's อะไรที่แบบเรารู้จักอยู่แล้วอ่ะแล้วเขาก็ใช้นะครับมันค่อนข้างแบบยาวนานนะครับแบรนด์ที่แบบเป็น FMCG ที่แบบโปรโมทใน โทรทัศน์ต่างๆทีวีต่างๆนะครับก็มีแบรนด์ awareness เป็น top of mind อยู่แล้วนะครับแบรนด์พวกนี้ก็สามารถ อะไรที่มันแบรนด์ที่สามารถมันติดตลาดเป็นที่คุ้นหูอยู่แล้วอ่ะนะครับหรือเรียกชื่อแทนแบรนด์นั้นๆเลยเช่น Breeze นะครับเห็นป่ะเป็นผงซักฟอกอย่างเงี้ยนะครับหรือมาม่านะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ยครับเป็นแบรนด์ที่แบบติดตลาดแล้วรู้จักอยู่แล้วนะครับแบรนด์พวกนี้ก็สามารถ capture กลุ่มพวกนี้ได้ค่อนข้างยาวนานเลยโอเคไหมนะครับต่อมา ถ้าเรา ไปที่พวก generation Z generation Y นะครับหรือปลายๆของ generation X นะครับ X นะครับเขาจะมองแบรนด์ที่เน้นประสบการณ์มากขึ้นคือเขาชอบแบรนด์ที่มันเน้น experience เน้นประสบการณ์นะครับผมยกตัวอย่างที่แบรนด์ที่ค่อนข้าง เน้นประสบการณ์เช่นบอกว่า Red Bull Red Bull เน้นประสบการณ์ป่ะ อาจจะเน้นประสบการณ์ที่แบบ extreme Red Bull ของต่างชาตินะไม่ได้ของไทยนะครับเขาก็จะเน้นแบบถ้ากิน Red Bull แล้วอ่ะในต่างประเทศเขาจะรู้สึกคูลมากเลยนะครับจะรู้สึกแบบเฮ้ยเจ๋งมากเลยกินอันนี้เรารู้สึกเจ๋งหรือบางทีเรากิน ยกตัวอย่างกัน กินอะไรอ่ะแล้วรู้สึกแบบรู้สึกคูลอ่ะ Starbucks เอาง่ายๆเลยอ่ะกิน Starbucks อาจจะแบบเน้นประสบการณ์เข้าไปในร้าน Starbucks แล้วเอ้ยรู้สึกว่าเราได้รับการบริการที่ดีมากเลยมีการเขียนชื่อของเราในแก้วด้วยนะครับบนแก้วของเราด้วยนะครับสามารถจำเมนูของเราได้สามารถเรียกชื่อเราได้ ต่างๆนานาโอเคไหมนะครับนั่นแหละคือแบรนด์ที่มันเน้น experience นะครับแล้วก็ Gen Z Y หรือ C Gen X Y Z เนี่ยเขาชอบแบรนด์ที่เขาเน้น experience มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นแบรนด์นะครับถ้าคุณอยากจะเจาะตลาดกลุ่ม Z กลุ่ม Y หรือไปปลาย X นะคุณก็สามารถทำแบรนด์ที่มันเน้น นะครับ experience ให้ลูกค้าแบบดีๆมากๆเลยโอเคไหมครับโอ้โหต่อมานะครับต่อมา Generation Alpha Generation Alpha เขาบอกว่า Generation Alpha เนี้ยนะครับ จะ Alpha Z หรือ X นะหรือปลาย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 พูดผิด Alpha Z หรือปลายปลาย Y นั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็น Gen Alpha กับ Gen Z นั่นแหละเขาจะเน้นแบรนด์ที่เขาจะชอบแบรนด์ที่เน้นการมีส่วนร่วมหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า engagement แบรนด์ที่มี engagement เยอะๆยกตัวอย่างที่มันอยู่ในโซเชียลมีเดียเนาะจะสร้าง engagement เยอะๆยังไงนะครับเช่นแบรนด์ ยกตัวอย่าง Zara Zara อาจจะเน้นTwitter นะครับที่แบบ engage Gen Z Gen Alpha เยอะๆที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าให้เขาสามารถมา engage นะครับมาตอบคำถามผ่าน Twitter ได้มี customer service ผ่าน Twitter โน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับก็ มันก็จะไป capture กลุ่มที่มัน younger generation หรือกลุ่มที่มันเด็กๆมากขึ้นฉะนั้นแบรนด์ที่เน้นการมีส่วนร่วมมากๆหรือ engagement ก็จะไปเน้นที่กลุ่มรุ่น Alpha หรือ Gen Z นั่นเองเห็นความแตกต่างนะครับก็คือถ้าเป็นแบบ คนที่เป็นรุ่นปาม้าเรา Baby Boomers เขาก็จะเน้นแบรนด์ที่มันเขารู้จักอยู่แล้วเน้น แบรนด์ที่มันติดตลาดเป็น top of mind อยู่แล้วนะครับลองลงมา Gen Z Gen Z Gen Y นะครับเขาจะเน้น experience เน้นประสบการณ์ในการที่เฮ้ยเขาใช้แล้วมันรู้สึกดีอ่ะมันรู้สึก cool อ่ะมันมีอารมณ์ร่วมด้วยอ่ะนะครับหรือ Gen Z Gen Alpha เขาก็จะเน้น engagement นะครับแบรนด์สามารถมา interact เขาสามารถตอบโต้กับแบรนด์นั้นได้แบรนด์เนี่ยมันเป็น humanize เป็นคนจริงๆที่สามารถตอบโต้เขาได้ตอบคำถามได้รวดเร็วแก้ไขปัญหาได้เขาอย่างรวดเร็วนะครับแบรนด์พวกนี้ก็จะ เขาเรียกว่าจับใจคน Gen Z Gen Alpha มากขึ้นนั่นเองนะครับนั่นคือนิยาม ของนะครับแต่ละ generation แล้วว่าแต่ละ generation เนี่ยเขาชอบแบรนด์ประเภทไหนถ้าคุณเป็นแบรนด์นั้นๆและอยากจะเจาะกลุ่มรุ่นต่างๆหรือรุ่น generation ต่างๆนะครับคุณก็ทำแบรนด์ให้มันเข้ากับ generation นั้นๆที่เขาชอบนั่นเองโอเคไหมครับอันนั้นคือนะครับสไลด์ที่พูดเกี่ยวกับนิยามแล้วก็ความชอบของแต่ละรุ่นนั่นเองนะครับต่อมาสไลด์ต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Marketing 5.0 นะครับก่อนที่จะมา Marketing 5.0 แน่นอนมันต้องมี Marketing 1.0 2.0 3.0 4.0 5.0 ใช่ไหมเรามาดูกันครับว่าเรามาดูกันนะว่าแต่ละช่วง Marketing แต่ละช่วงของ Marketing นะจาก 1.0 ไป 5.0 นะครับมันมีนะครับโฟกัสในแต่ละช่วงเนาะมันมีโฟกัสในช่วงอายุหรือ generation อย่างไรนะครับแล้วก็มันมีเขาจะโฟกัสนะครับในช่วงใน ใน proposition หรือว่า ความหมายของไอตัวการตลาดแบบเนี่ย1ถึง5เนี่ยนะครับเขาโฟกัสในเรื่องอะไรมากกว่ากันโอเคไหมครับมาเรามาเริ่มต้นที่การตลาดแบบ 1.0 การตลาดแบบ 1.0 นะเขาบอกว่า เป็นการตลาดแบบเน้น ผลิตภัณฑ์ครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า product centric คำว่า product centric หรือเน้นที่ผลิตภัณฑ์นะครับ generation ที่เขาโฟกัสมากที่สุดก็คือ generation baby boomer เป็นรุ่นปามาเราละ 60 ขึ้นไปนะฮะซึ่งโฟกัสของตัว product centric หรือว่าการเน้นไปที่ เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ นะครับนักการตลาดจะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเน้น product มันก็ต้องแน่นอนเป็น 4P 4P ใช่ป่ะ product price place promotion 4P ใช่ป่ะ product สินค้าเช่น สินค้าขายมาม่า ราคา กล่องละ 20 บาท place ขายที่ร้านโชห่วย Tesco Lotus Big C Promotion อาจจะซื้อ 2 แถม 1 นะครับก็จะเป็นเบสิก การตลาดทั่วไปที่เราเน้นไปที่ ตัวสินค้าเป็นหลักนะครับซึ่ง generation นี้บอกเนาะ เป็น baby boomer นั่นเองนะครับ Marketing 2.0 บ้าง Marketing 2.0 มันเริ่มนะครับมีวิวัฒนาการขึ้นมาแล้วจากการที่ เราไปโฟกัส 1.0 เนาะไปโฟกัสที่ตัวสินค้าเป็นหลัก เรามาเริ่มต้นที่มาโฟกัสหรือว่ามาเจาะตรงที่ เน้นตรงที่ลูกค้าเป็นหลักบ้างอ่ะหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า customer centric customer centric เนี่ย generation ที่เขาโฟกัสนะครับในเรื่องนี้ก็คือ generation X generation X เนาะซึ่ง generation X ก็อาจจะ younger ก็คือ อายุอาจจะยังนะครับหรือว่าอาจจะเด็กกว่า baby boomer นิดหน่อยโอเค อาจจะเป็นช่วงแบบ 40 up ขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นผู้บริหาร CEO เจ้าของธุรกิจต่างๆนะครับ Generation Marketing 2.0 หรือ Customer Centric เนี่ย เขาจะโฟกัสที่ระบบ Customer Relationship Management หรือว่า CRM นะครับคือการบอกคือเน้นลูกค้าการส่งอีเมลหาลูกค้าว่าโอเควันนี้นะถ้าคุณไปเทสโก้นะคุณจะมีลดราคานี้นะคุณจะไปบิ๊กซีนะซื้อเหนือซื้อผักซื้อหมูนะวันนี้วันอาทิตย์นะเป็นวันที่คุณอ่ะจะต้องไปเลยมันถูกมากนะครับเขาเริ่มทำ segmentation ละเขาเริ่ม segment คือหั่นลูกค้านะครับออกเป็นช่วงช่วงว่าโอเคลูกค้า เสาร์อาทิตย์นะเขาจะส่งอีเมลหรือส่งโปรโมชั่นหรือส่งโบรชัวร์ให้ลูกค้ากลุ่มนี้ถ้ากลุ่มลูกค้าวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นตอนเช้าถึงบ่ายเขาจะส่งแล้วเขาชอบมาซื้อสินค้าประเภทนี้มาตอนนี้ด้วยนะครับเขาก็จะ segment นะครับโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆให้ลูกค้ากลุ่มนี้โอเคไหมนะครับมันคือเรียกว่า segmentation นั่นเองนะครับเขาจะแคร์experience กับลูกค้าแล้วกัน ให้ลูกค้าสามารถได้ สิ่งที่เขาอยากได้ สิ่งที่เขาซื้อบ่อยอยู่แล้ว ลดราคาให้จัดโปรโมชั่นให้โน่นนี่นั่น นะครับเขาเรียกว่า Marketing 2.0 หรือ Customer Centric นั่นเอง คือแคร์ลูกค้ามากกว่า นะครับวิวัฒนาการมาอีกครับ วิวัฒนาการมาอีกการตลาด 3.0 เขาเน้นที่ มนุษย์หรือ human centric Generation Y ครับ เป็น generation ที่เขาโฟกัสอันนี้ก็คือเป็นรุ่นเราละ 30 up 30 กว่าๆขึ้นไปนะครับโฟกัสของ human centric เนี่ยเขาจะโฟกัสที่ customer นะครับ CRM พูดผิดไม่ใช่ CRM CRM คือ 2.0 CSR CSR คือเป็นแนวแบบว่าเป็นแนวแบบรณรงค์ นะครับรณรงค์ว่าเขาจะสามารถsave the world ได้ยังไง save environment คือสิ่งแวดล้อมได้ยังไงอ่ะ CSR นะครับ CSR ย่อมาจากอะไรทุกคน ย่อมาจาก corporate responsibility พูดผิด corporate social responsibility แปลเป็นภาษาไทยคือความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมขององค์กร ทุกคนเคลียร์เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ เป็นแบรนด์ที่เฮ้ยรักษาสิ่งแวดล้อม เช่นตัวอย่างเนาะในเครือ 7-Eleven เขาไม่แจกถุงพลาสติกแล้ว นะครับหรือในเครือเซ็นทรัลหรือ The Mall Group อย่างเงี้ยไม่แจกถุงพลาสติกแล้ว ถ้าเราไม่รับถุงเนี่ยเขาให้ point ของเราเพิ่มขึ้นด้วยนะ อย่างเงี้ยนะครับเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเอง แล้วคุณจะสังเกตแบรนด์ต่างๆเนาะที่ทำแบรนด์ขึ้นมา แล้วก็บอกเฮ้ยแบรนด์เราเนี่ย biodegradable เนาะย่อยสลายตามธรรมชาติ ไม่ใช้ สิ่งที่เป็น chemical ต่างๆ organic อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ generation นี้เขา buy in นะครับว่าเฮ้ยเขาอยากรักษาสิ่งแวดล้อมอ่ะเขาอยากจะช่วยโลกนะครับลดแก๊สเรือนกระจกนะครับต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันมาถึงการตลาดแบบ 3.0 ก็คือ human centric คือแคร์โลก แคร์ประเทศ แคร์ environment แคร์สิ่งแวดล้อมของเรามากขึ้นนั่นเองนะครับมาต่อครับมา evaluation เขาไม่ใช่ evaluation วิวัฒนาการนะครับหรือ evolution ของ marketing 4.0 marketing 4.0 เนาะมันจะเน้นที่ social media แล้วก็ commerce e-commerce มากขึ้นแล้วนะครับ generation ที่เขาโฟกัสคือ generation Z กับ generation Y โอเคไหมนะครับโฟกัสของไอตัว social media เนาะแน่นอนเนาะ เขาจะเริ่มเอา social media บวก e-commerce มารวบเดียวกันละ ทุกคนสังเกตเนาะว่าโซเชียลมีเดียเราเริ่มทุกคนเริ่มไลฟ์ขายของละจน Facebook เขาเอาประเทศไทยเป็นประเทศแรก ๆ เลย ที่แบบทำฟีเจอร์ไลฟ์ขายของแล้วสามารถนะครับขายของได้ IG ต่างๆใช่ปะหรือแม้กระทั่ง Shopee Lazada เริ่มทำฟีเจอร์ที่ ที่อะไรที่มีการไลฟ์ขายของเรียบร้อยแล้วพิมรี่พายทำไมบอกขายได้เป็นร้อยล้านเลยนะครับเขาเอา commerce กับ social เนี่ยมา blend เดียวกันมา blend เดียวกัน เพราะฉะนั้น generation Z กับ generation Y เนี่ยชอบมากเลย ชอบการ entertainment เกี่ยวกับในโซเชียลมีเดียเขาชอบเล่นโซเชียลมีเดียเขาใช้เวลาในโซเชียลมีเดียเยอะมากอยู่แล้ว ทั้ง หลายหลายชั่วโมงต่อวันใช่ปะเขาก็เลยเอา e-commerce เนี่ยเข้ามา match เข้ามา blend in นะครับ เพราะฉะนั้นโฟกัสของตัว marketing 4.0 เนี่ยเขาจะเน้นโซเชียลเน้นด้าน commerce มากขึ้นนะครับ หรือเนี่ย marketplace ยกตัวอย่าง Shopee Lazada JD Central เนี่ยเป็น marketplace ที่เห็นปะเขาเอาฟีเจอร์โซเชียลมีเดียไลฟ์ขายของต่างๆ เข้ามา integrate แล้วคนก็ซื้อเยอะมากเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งแบรนด์ใหญ่ๆ The Mall Group ต่างๆ ก็เอาพิมรี่พายมาช่วยไลฟ์แล้วไลฟ์ทีได้เป็นวันละล้านเลยอย่างเงี้ย example ใช่ไหมเพราะฉะนั้น นะครับmarketing 4.0 เนี่ยมันเน้นที่โซเชียลและ commerce มัน blend เข้ากันนั่นเอง ต่อมาครับ สุดท้ายแล้ว marketing 5.0 ที่เรามาเรียนรู้กันอูนานมากเลยกว่าจะได้ขึ้นมานะฮะ ก็ marketing 5.0 เขาบอกเป็น Internet of Things หรือ IoT Internet of Things คือแบบเป็นแบบเป็น smart things อะเป็นอะไรที่เป็น IoT มากขึ้น generation ที่มันโฟกัสนะครับก็คือเป็น native digital native มากขึ้น generation Z generation alpha นะฮะที่โฟกัสของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่ omni channel หมายความว่าเราสามารถนะครับมี Google Home มี Alexa นะครับแล้วก็สามารถสั่งว่าเฮ้ยโอเค Google please order me KFC อย่างเงี้ยนะครับก็บอกเลยเฮ้ยเราสั่ง KFC มาเลยนะครับ omni channel ไหมแบบสั่งจากร้านมาส่งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ IoT ในการ สั่งของนะครับในการถามเขานะฮะในการหรือแม้กระทั่งยกตัวอย่าง omni channel หมายความว่า offline to online online to offline ได้ใช่ปะเราอยู่ on เราอยู่สมมุติเราไปห้างใช่ปะเราไปห้างห้างหนึ่งเราอยากจะซื้อGoogle Home นะครับเราก็สามารถไปดูก่อนไปดูเสร็จเอ้ยเราขี้เกียจแบกอ่ะหรือว่าซื้อตู้ใหญ่ๆที่แบบขี้เกียจแบกซื้อในออนไลน์ดีกว่าให้เขาเข้ามาส่งแล้วออนไลน์มันถูกกว่าด้วยเห็นปะเขาไปร้านออฟไลน์ไปร้านในห้างก็คือออฟไลน์ใช่ปะแต่ว่าสั่งซื้อออนไลน์ หรือแม้กระทั่งนะครับ ไปไอเกียนะครับไอเกียผมอยากจะซื้อโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็เก้าอี้ ergonomics นะฮะผม ซื้อออนไลน์ครับกดซื้อมันถูกนะฮะแล้วผมก็อยากได้เลยอ่ะ แบบ pick up นะครับสามารถขับไปรับที่ไอเกียแล้วก็บอกให้คนนะครับเอาของเข้ามาส่งบนเขาแบกแล้วก็ใส่บนรถผมเห็นปะออนไลน์ซื้อบนร้าน to offline ก็คือไปเอาของ บน ที่ไอเกียได้มันก็สามารถนะครับใน Marketing 5.0 เนี่ยมันสามารถ evolve นะครับออกมาเป็น offline to online online to offline ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าโฟกัสของไอ้ Marketing 5.0 เนี่ยที่ Philip Kotler เขาบอกเนี่ย aim หรือว่า objective หรือว่าเป้าหมายของ Marketing 5.0 คือเขาอยากจะทำให้ เราใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้น ใช้ชีวิตที่มันดีขึ้นนะครับ ให้สะดวกมากขึ้นโดยผ่านนี้แหละ online to offline online offline to online เราสามารถส่งนะครับ เราสามารถซื้อของได้ผ่าน Marketplace Shopee Lazada แต่เขาเข้ามาส่งของเราได้เลยนะครับ หรือว่าการ order นะครับง่ายๆ สมมุตินะครับ มันมีเซ็นเซอร์เลย มันมีอันนึงของ Amazon น่าสนใจมาก คือสมมติกระดาษชำระเราใช่ปะกระดาษชำระเราหมด เรามีเซ็นเซอร์ตรงกระดาษชำระว่ามันหมดแล้ว มันจะ automatically นะฮะ คือแบบอัตโนมัติเลยนะครับ สั่งซื้อนะครับใน ห้างแล้วก็มาส่งเราทันทีเลย มันมีเซ็นเซอร์ที่บอกว่าเฮ้ยกระดาษชำระเราหมดแล้วอ่ะ นะครับ มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย มันคือการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมา blend in เข้าไปในการตลาดมากขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Marketing 5.0 นั่นเองของ Philip Kotler นะครับ อันนี้แค่เป็นบทที่2เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ่านหลายๆบทก็จะมารีวิวเรื่อยๆ แต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ evolution หรือวิวัฒนาการนะครับ ตั้งแต่ การตลาดแบบ 1.0 นะครับ ที่โฟกัสที่ตัวสินค้า Marketing 2.0 ที่โฟกัสที่ตัวลูกค้าเอง Marketing 3.0 ที่โฟกัสโลกนะครับ มนุษย์มากขึ้นนะครับ ในการรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ Marketing 4.0 จะเน้นโฟกัสที่ e-commerce แล้วก็ social media มา blend กัน และสุดท้ายครับ Marketing 5.0 คือ Internet of Things ทำให้ชีวิตของเราง่ายง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคไหม เรียบร้อยนะครับสำหรับนะครับการรีวิวบทที่ 2 ของ Marketing 5.0 นะครับของ Philip Kotler นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งนะครับ กด subscribe นะ เพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ทุกวันเสาร์ตอนเที่ยงนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรนะ สามารถพิมพ์เข้ามาคุยใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ยินดีมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไปนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ